อีกจุดหนึ่งที่เป็นข่าวดีสำหรับ Happy Friday ในวันนี้เลยนะครับก็คือดีใจมากๆเลยนะครับที่นะครับกระบวนการนะครับในการที่จะนะครับเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้พิการนั้นยังคงดำเนินอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับผู้พิการสามารถที่จะดำรงชีวิตได้ เปรียบประดุจกับคนปกติเลยทีเดียวนะครับเป็นข่าวที่ดีอย่างยิ่งเลยในเรื่องของความเสมอภาคของบุคคลที่เป็นประชาชนของประเทศไทยหรือแม้แต่นะครับ เรียกว่าเป็นประชากรของพลโลกนะครับก็ประชากรโลกก็ว่าได้เลยทีเดียวนะครับความเสมอภาคทางด้านนะครับการดำรงชีพนะฮะโดยเฉพาะการให้สิทธิต่างๆกับผู้พิการนี้เป็นอะไรที่เรียกได้ว่านะครับทำให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตเหมือนกันนะครับจังหวัดสงขลาได้มีการจัดงานวันคนพิการสากลจังหวัดสงขลาครับประจำปี 2565 ภายใต้แนวคิดที่ใช้ชื่อว่าการปฏิรูปสู่การพัฒนาเพื่อคนทั้งมวล พลังนวัตกรรมสู่โลกที่เข้าถึงได้และเป็นธรรมครับ เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2516 เช่นเดียวกันนะครับที่ผ่านมานะครับก็ขออนุญาตนำท่านผู้ชมมาที่นี่เลยนะครับศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับนางสาวแรมรุ้งวรวัฒน์รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้เป็นประธานเปิดงานวันคนพิการสากลจังหวัดสงขลาประจำปี 2565 ภายใต้แนวคิดการปฏิรูปสู่การพัฒนาเพื่อคนทั้งมวลพลังนวัตกรรมสู่โลกที่เข้าถึงได้และเป็นธรรมครับ โดยมีนายกองเอกพุทธกฤษคงพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานางดาเรศจิตรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลานางวิไลวรรณสุวรรณรักษาพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลานายไพเจนมากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารประธานสภาคนพิการทุกประเภทจังหวัดสงขลาหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนจากภาคเอกชนและผู้พิการเข้าร่วมงานอย่างล้นหลามเลยทีเดียวครับ ทั้งนี้รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้ให้เกียรติมอบโล่ประกาศเกียรติคุณและประกาศเกียรตินะครับแก่บุคคลและก็องค์กรตัวอย่างที่ดำเนินงานด้านคนพิการพร้อมรับมอบกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุเพื่อคนพิการความคุ้มครองรวมนะครับ12 ล้านบาทด้วยกันจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยภาค 9 สงขลา ร่วมกับสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินจังหวัดสงขลาตลอดจนรับมอบกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุเพื่อคนพิการความคุ้มครองรวม 1 ล้านบาทจากวิริยะประกันภัยครับ ด้านรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้เปิดเผยครับว่า ในทุกๆปีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งมีภารกิจรับผิดชอบด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการส่งเสริมสิทธิโอกาสและความเสมอภาคอย่างเท่าเทียมของคนพิการนะครับ โดยรัฐบาลก็ได้ให้ความสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในทุกมิติครับมีการปฏิรูปการขึ้นทะเบียนคนพิการเพื่อให้คนพิการได้รับสิทธิสวัสดิการและความช่วยเหลือได้อย่างครอบคลุมและทั่วถึง โดยได้มีการทบทวนการกำหนดคำนิยามและแนวทางการประเมินความพิการรวมทั้งการแก้ไขระเบียบเพื่อให้คนพิการสามารถเข้าถึงการขึ้นทะเบียนได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น การพัฒนาระบบบริการคนพิการผ่านกลไกศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จหรือที่เรียกกันว่า One Stop Service นะครับณโรงพยาบาลซึ่งก็ได้มีการจัดตั้งนำร่องนะครับ กับโรงพยาบาลทั่วประเทศแล้วนะครับอย่างน้อยจังหวัดละ1แห่ง ซึ่งที่ผ่านมาจังหวัดสงขลาก็ได้ดำเนินการจัดตั้งที่โรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งเลยครับแล้วก็ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการณโรงพยาบาลสงขลา มีการพัฒนาระบบแอปพลิเคชันบัตรประจำตัวคนพิการดิจิทัล ที่คนพิการสามารถยื่นขอรับสิทธิสวัสดิการผ่านบัตรดิจิทัลได้เสมือนบัตรจริงนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมให้คนพิการนั้นได้มีโอกาสมีงานทำนะครับกว่า 70,000 รายด้วยกันการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยให้กับคนพิการกว่า 3,000 รายเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้คนพิการนั้นได้มีโอกาสในการที่จะได้อยู่กับครอบครัวครับ ทางส่วนของนายพระบาทแมนดิสนะครับท่านผู้บริหารบริษัท Deep Products ประเทศไทยจำกัดก็เป็นหนึ่งในสถานประกอบการตัวอย่างที่ดำเนินงานด้านคนพิการก็ได้เปิดเผยครับว่ากลุ่มผู้พิการก็เป็นบุคคลที่เราต้องดูแลสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ทางบริษัทก็ยังมีนโยบายที่จะสนับสนุนกลุ่มผู้พิการให้มากกว่าเดิมอีกด้วยนะครับก็นับได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะก็ ควรจะได้มีการส่งเสริมนะครับในส่วนของผู้พิการนะครับให้มากยิ่งขึ้นให้มีการดำรงชีวิตเปรียบเสมือนกับคนปกติทั่วๆไปนะครับแล้วก็ให้สิทธิเป็นพิเศษด้วยนะครับให้เอาจริงเอาจังมากขึ้นนะครับเท่าเทียมในส่วนของนานาอารยประเทศเท่าเทียมประเทศที่เจริญแล้วนะครับซึ่งเขาเห็นความสำคัญของผู้พิการได้จัดสิ่งอำนวยความสะดวกจนผู้พิการนั้นสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะครับแล้วก็เขาเรียกว่ามีอิสระนะครับในส่วนของการดำเนินชีวิตเป็นส่วนตัวเลยทีเดียวนะครับไม่เหมือนกับบ้านเรานะครับโดยเพียงในที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะต้องมีใครสักคนหนึ่งคอยเอาใจใส่ดูแลนั่นเองนะครับอันนี้จริงๆแล้วถ้าว่าไปแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของผู้สูงอายุนะครับถ้าหากว่าได้มีการอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆนะครับก็ทำให้ผู้สูงอายุนั้นสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ไม่เป็นภาระกับลูกหลานนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ